นะครับปุ๊บเป็นยังไงบ้างทีนี้เมื่อกี้แน่นอนครับ คนที่เก่งที่สุดของเราก็จะผูกเป็นเงื่อนเลขแปดหนึ่งห่วงโอเค ลองนะครับเพื่อสร้างจุดยึดครับเป็นห่วงปุ๊บอ่ะนี่ก็ชิดดีแล้วกันนะครับผูกให้สวยงามนะครับ สวยงามเสร็จแล้วทำยังไงฝั่งนี้คือฝั่งหัวครับฝั่งนี้คือฝั่งท้ายเนาะผมก็เลย อ่ามีการสร้างจุดยึดนะครับตัวนี้ เชื่อมต่อกับตัวนี้เลยอันนี้เป็นหัวตัวนี้ท้ายนะ ยกขึ้นเห็นไหมครับสี่ต่อหนึ่งเห็นไหม มันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับสี่หนึ่งหรือพี่จะ โหตังเยอะเลยนะครับไปซื้อ carabiner เลยก็ได้ไม่ใช่ปัญหาครับยก ของเกี่ยวปั๊บโอเค อ่ากลายเป็นสี่ต่อหนึ่งเห็นไหม อัตราการทดแรงสี่หนึ่งครับ นะครับ ออกออกแรง คือหารสี่ฮะร้อยโลเหลือยี่สิบห้าลงประมาณนี้แต่ว่าเบรกทำยังไงดีนี่ไงเชือกเส้นเล็กลองพันให้ดูหน่อยพันเส้นตรงข้ามเส้นที่ดึงคือเส้นนี้ พันสักสามรอบเหมือนที่เราเคยทำเมื่อกี้ พันเข้าไปนี่ไงหาให้เพื่อนได้ ก็โยนไปหาเพื่อนขึ้นได้หนึ่งสองและสามโอเคไหมฮะสามแล้วรูดขึ้นครับรูดขึ้นเรียบร้อยรูดขึ้นมานี่เลย เอามาคล้องเข้ากับมือนี่เลยปั๊บเห็นไหม อ่ะทีนี้คนเดิมครับอ่ะดึงไปให้หน่อยเห็นไหม เปรียบเสมือนนี่เป็นวัตถุครับเห็นไหม เพราะเป็นวัตถุผมอยู่บนนะดึงขึ้น ปล่อย ล็อกเห็นไหมผมไม่ได้บอกว่าที่ปล่อยนะที่จับไว้
ผมกำลังจะพูดเลย
โอเคไหมแต่ถ้าปล่อยแบบนี้หงายหลังลงหาตัวนี้นะโอเคไหมแต่ถ้าอยากส่งเพื่อนลงไปไง พี่ดึงอย่างนี้เลย เห็นไหมปล่อยล็อกถูกไหมฮะถ้าอยากดึงของขึ้น มันก็ล็อกครับพี่แค่นั้นเองดาวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ถูกต้องไหมส่งคนลงก็ได้แต่ว่ามันช่วยผ่อนแรงครับ ช่วยมี safety ขึ้นแต่ถามว่ารอบเดียวเลยได้ไหมก็ได้ครับพี่แล้วแต่พี่โอเคแน่นอนฮะเพราะฉะนั้น